สวัสดีค่ะ วันนี้ Kru Ae จะมาสอนวิชาคอมพิวเตอร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง เรื่องการใช้โปรแกรม เพ้นท์ เบื้องต้นกันนะคะ เรื่องการใช้โปรแกรม เพ้นท์ เบื้องต้น ทำความรู้จักกับโปรแกรม เพ้นท์ กันก่อนนะคะ โปรแกรม เพ้นท์ เป็นโปรแกรมที่ใช้วาดภาพจากเครื่องคอมพิวเตอร์ โดยการใช้เมาส์แทนพู่กัน ซึ่งโปรแกรม เพ้นท์ เวอร์ชันใหม่นี้ สามารถปรับแต่งและวาดรูปได้ดีกว่าเดิม สามารถเปลี่ยนรูปภาพธรรมดา ให้กลายเป็นรูปคล้ายภาพที่วาดด้วยดินสอ หรือ กลายเป็นรูปสีน้ำก็ได้เช่นกัน ซึ่งมีวิธีการใช้งานดังนี้ ขั้นตอนการใช้โปรแกรม เพ้นท์ หนึ่ง คลิกที่ปุ่ม Start สอง เลื่อนเมาส์ คลิกที่ชื่อโปรแกรม เพ้นท์ ค่ะ สาม โปรแกรม เพ้นท์ จะถูกเปิดขึ้นดังรูปภาพค่ะ ส่วนประกอบของหน้าต่างโปรแกรม เพ้นท์ ประกอบไปด้วย ปุ่มไอคอน ปุ่ม เพ้นท์ Title Bar แถบต่างๆ ปุ่มควบคุมหน้าต่าง ริบบอน และ Status Bar ค่ะ คำสั่งในกลุ่ม Toolbar เป็นกลุ่มคำสั่งที่ใช้เกี่ยวกับการวาดรูป เรียกง่ายๆว่าเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการวาดรูป เช่น ดินสอ ยางลบ ถังสี หรือการพิมพ์ข้อความลงในรูป ซึ่งจะมีเครื่องมือหรือคำสั่งอยู่ หก คำสั่ง ดังนี้ ดินสอ ยางลบ ดูดสี แว่นขยาย ข้อความ และเติมสีค่ะ วิธีการใช้งานคำสั่งในกลุ่ม Toolbar คำสั่ง Pencil เป็นเครื่องมือที่ใช้วาดภาพตามอิสระ โดยการใช้เมาส์วาดภาพ ซึ่งมีวิธีการใช้งานดังนี้ หนึ่ง คลิกที่คำสั่ง Pencil หรือดินสอ สอง คลิกเมาส์ค้างไว้และวาดภาพตามที่ต้องการ คำสั่ง Fill with Color จะใช้เมื่อมีวัตถุหรือรูปภาพที่วาดขึ้นมาแล้ว และต้องการจะเติมสีให้กับรูปภาพนั้น โดยมีข้อแม้ว่าวัตถุนั้นจะต้องเป็นวัตถุแบบปิด ก็คือจุดเริ่มต้นและจุดสุดท้ายจะต้องชนกันพอดี ไม่มีส่วนที่เว้นว่างอยู่ ซึ่งมีวิธีการใช้งานดังนี้ หนึ่ง เลือกที่สีที่ต้องการ สอง กดที่ถังสี สาม นำถังสีมาเทในบริเวณที่เราต้องการค่ะ คำสั่ง Text ใช้ในกรณีที่ต้องการพิมพ์ข้อความลงไปภายในภาพ ซึ่งมีวิธีการใช้งานดังนี้ หนึ่ง คลิกที่คำสั่ง Text สอง คลิกที่บริเวณที่ต้องการจะพิมพ์ จะปรากฏกรอบสี่เหลี่ยมพร้อมทั้งเคอร์เซอร์ ให้พิมพ์ข้อความลงไปได้เลยค่ะ สาม เมื่อพิมพ์ข้อความเสร็จแล้ว หากต้องการเปลี่ยนรูปแบบตัวอักษร ให้เลือกใช้คำสั่ง Tab Text ที่จะปรากฏขึ้นมาให้เองอัตโนมัติ เมื่อเปลี่ยนรูปแบบตัวอักษรเสร็จแล้ว ให้คลิกที่พื้นที่ว่างๆด้านนอก กรอบสี่เหลี่ยมก็จะหายไปนั่นเองค่ะ คำสั่ง Eraser ใช้ในกรณีที่เราต้องการลบส่วนที่ไม่ต้องการของภาพที่วาดขึ้น ซึ่งมีวิธีการใช้งานดังนี้ คลิกที่คำสั่ง Eraser คลิกเมาส์ค้างไว้แล้วลากผ่านตำแหน่งที่ต้องการจะลบ คำสั่ง Color Picker ใช้ในกรณีที่ต้องการจะคัดลอกสีจากวัตถุหรือภาพต้นแบบ มีวิธีการใช้งานดังนี้ คลิกที่คำสั่ง Color Picker หรือดูดสี สังเกตสีที่ใช้งานอยู่ในปัจจุบัน สอง นำเมาส์ไปคลิกที่สีต้นแบบที่ต้องการ ก็จะเป็นการคัดลอกค่าสีนั่นเอง เมาส์จะเปลี่ยนเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการเทสีทันที สังเกตที่สีปัจจุบันจะเปลี่ยนไปตามสีที่เราคัดลอกมาค่ะ คำสั่งแว่นขยายใช้สำหรับย่อหรือขยายรูปภาพที่วาด หรือเรียกง่ายๆว่าเป็นการซูมเข้าซูมออกก็ได้ ซึ่งมีวิธีการใช้งานดังนี้ หนึ่ง คลิกที่คำสั่งแว่นขยาย สอง จะปรากฏกรอบสี่เหลี่ยมของการซูมขึ้นมา ให้เลื่อนกรอบไปบริเวณที่ต้องการจะซูม สาม คลิกเมาส์หนึ่งครั้ง บริเวณนั้นจะมีขนาดใหญ่ขึ้น และหากต้องการซูมให้ใหญ่ขึ้นอีก ก็คลิกเมาส์ไปเรื่อยๆ สี่ หากต้องการจะซูมเข้าหรือลดขนาดของภาพ ให้คลิกขวาไปเรื่อยๆ ภาพก็จะลดลงค่ะ สั่งพู่กัน เป็นเครื่องมือที่ใช้วาดภาพเหมือนกับดินสอ ซึ่งวิธีการใช้งานนั้นก็จะเหมือนๆกัน แต่สิ่งที่แตกต่างกันก็คือ จะมีลายเส้นเหมือนกับการใช้พู่กันในการวาด ซึ่งต่างจากลายเส้นของดินสอ ที่จะเป็นเพียงเส้นตรงที่เท่ากัน นอกจากนี้พู่กันยังมีลักษณะลายเส้นแบบอื่นๆให้เลือกใช้อีกหลายรูปแบบ ซึ่งมีวิธีการใช้งานดังนี้ ให้เลือกคำสั่งที่พู่กันจะปรากฏลักษณะพู่กันหรือหัวแปรงแบบต่างๆ ให้คลิกที่ลักษณะที่ต้องการได้เลยค่ะ คำสั่งในกลุ่มเชฟเป็นคำสั่งที่ใช้สร้างรูปร่างสำเร็จรูปจากโปรแกรม โดยที่ไม่ต้องวาดขึ้นมาเอง เช่น รูปหัวใจ รูปดาว เป็นต้น และยังสามารถใส่สีลักษณะต่างๆให้กับรูปโดยที่ไม่ต้องใส่เอง ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้ Shape ใช้วาดหรือสร้างรูปร่างต่างๆ Outline ใช้กำหนดลักษณะของเส้นขอบรูปร่าง Shape Fill ใช้กำหนดลักษณะสีของรูปร่างค่ะ การใช้งานคำสั่งในกลุ่ม Shape คำสั่ง Shape มีวิธีการใช้งานดังนี้ คลิกที่คำสั่ง Shape จะปรากฏรูปร่างต่างๆขึ้นมา ให้คลิกที่รูปร่างที่ต้องการจะวาด เมาส์จะเปลี่ยนเป็นรูป จากนั้นให้คลิกเมาส์ค้างไว้ แล้วลากเพื่อวาดรูปร่างขึ้นมา คำสั่งในกลุ่ม Color เป็นคำสั่งที่ใช้กำหนดสีส่วนต่างๆของรูปภาพ ไม่ว่าจะเป็นสีเส้น สีพื้น ซึ่งจะแบ่งเป็น Color หนึ่ง Color สอง และส่วนของการเลือกสี Color หนึ่ง ใช้ในการเลือกสีของดินสอ พู่กัน การเทสีจากถังสี และสีตัวอักษร Color สอง เป็นสีพื้นหลัง คือเมื่อใช้ยางลบลบส่วนที่ไม่ต้องการออก บริเวณที่ถูกลบจะเป็นสีของ Color สอง หรือในกรณีที่สร้าง shape ขึ้นมา สีพื้นของ shape จะเป็นสีของ Color สอง นั่นเอง Edit Color เป็นคำสั่งที่ใช้เลือกสีอื่นๆตามที่ต้องการ นอกจากสีที่โปรแกรมมีมาให้ คำสั่ง Color หนึ่ง โดยปกติโปรแกรมจะมีค่าเริ่มต้นอยู่ที่ Color หนึ่ง อยู่แล้ว โดยจะมีวิธีการใช้งานดังนี้ ให้สังเกตสีใน Color หนึ่ง จะเปลี่ยนตาม หนึ่ง คลิกเลือกสีที่ต้องการ สอง เลือกคำสั่งดินสอหรือพู่กันแบบต่างๆ ในกรณีที่ต้องการเปลี่ยนสีเส้น หรือในกรณีที่วาดรูปเสร็จแล้วต้องการจะลงสี ให้เลือกถังสี และในกรณีที่ต้องการพิมพ์ข้อความให้เลือกที่คำสั่ง Text สาม เครื่องมือที่เลือกก็จะเปลี่ยนสีตามที่ได้เลือกไปในข้อที่สอง คำสั่ง Color สอง มีวิธีการใช้งานดังนี้ หนึ่ง คลิกเลือกที่ Color สอง สังเกตสีใน Color สอง จะเปลี่ยนตาม คลิกเลือกสีที่เราต้องการ สาม คลิกคำสั่ง Eraser ส่วนที่ถูกลบจะกลายเป็นสีชมพู หรือหากเลือกคำสั่ง Shape เมื่อวาดรูปร่างเสร็จแล้วจะมีสีพื้นหลังเป็นสีชมพูนั่นเองค่ะ คำสั่ง Edit Color มีวิธีการใช้งานดังนี้ หนึ่ง คลิกเลือกส่วนของสีที่ต้องการจะเปลี่ยน สอง คลิกที่คำสั่ง Edit Color สาม จะปรากฏหน้าต่าง Edit Color จากนั้นให้เลือกสีที่เราต้องการ และกดที่ปุ่มโอเค การจัดการไฟล์ในโปรแกรม Paint เมื่อคลิกที่ปุ่ม Paint จะปรากฏคำสั่งต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการจัดการไฟล์รูปภาพดังนี้
สำหรับวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับความรู้เบื้องต้นในโปรแกรมเพ้นท์
หนึ่ง
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ
การสร้างไฟล์งานใหม่
สวัสดีค่ะ
สอง เปิดไฟล์รูป